Let's practice pronunciation. วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านออกเสียง 3 คำนี้กันค่ะ Start with the first word is fruit. Fruit. Repeat after me again. Fruit แปลว่าผลไม้นั่นเองค่ะ And the second word is food. Food. Food แปลว่าอาหารนะคะ Say it again. Food อาหารค่ะ The third word is foot. Foot. Foot แปลว่าเท้าของเรานั่นเองนะคะ แปลว่าเท้า อ่ะ again. Foot. Foot แปลว่าเท้า นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าทั้ง 3 คำที่เราพูดไปเมื่อกี้มันจะออกเสียงเป็นโทนเสียงคล้ายเดียวกันเนาะแต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนกันนะอ่ะทบทวนหนึ่งรอบนะคะ ก็คือคำว่า fruit fruit จะแปลว่าผลไม้ ส่วนคำว่า food food จะแปลว่าอาหาร และคำสุดท้ายค่ะ foot foot จะแปลว่าเท้า อย่าลืมเอาไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ ออกเสียงผิดความหมายเปลี่ยนไม่รู้ด้วยนะ